สวัสดีมีความสุขค่ะ วันนี้มาเช็คพลังงานของคุณกันนะคะ ว่าไพ่จะบอกว่าอย่างไรบ้าง เกี่ยวกับพลังงานของคุณนะคะ พี่เมย์จะเปิดทั้งหมด 15 ใบ เช่นเดียวกันนะคะ เอาแต่ละเรื่องเลยนะคะ เรื่องแรกเราจะมาดูก่อนนะคะว่าเรื่องราวของความรักของคุณนะคะ พลังงานของคุณในตอนนี้ ขอพลังงานของคนที่เกี่ยวข้องก่อนนะ 3 ใบนะคะ คลิปนี้มีพลังงานของใครที่เกี่ยวข้องกันบ้าง ขอ 3 ใบนะคะ สุ่มออกมาก่อนนะคะ พลังงานของคนธาตุลมนะไพ่สี่ดาบธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ พลังงาน อาจจะอยู่ในพลังงานของคนที่เดี๋ยวนะ <laughs> ซ่อนทำไม อาจจะอยู่ในพลังงานของคนที่ หันหลังเดินจากบางสิ่งบางอย่างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าไพ่แวดล้อมคืออะไร เดินจากอะไรมาคะเดินจากอะไร เดินจาก เรื่องราวนะคะของ การบาดเจ็บเสียใจไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่สามดาบนะคะ ตอนนี้มันมีการที่เขาเรียกว่าพลังงานตอนนี้ของคุณนะธาตุลมกับธาตุลมเนาะสี่ดาบกับสามดาบนะคะ การจากลาเพราะเหตุผลของการที่มีบุคคลที่3มาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันในความสัมพันธ์ของคุณทำให้ความสัมพันธ์ของคุณพัฒนาไปได้ยากก็เลยถอยห่างหันหลังให้กันนั่นเองนะคะ ดูใบที่3นะพลังงาน The Empress นะคะ The Empress เป็นคนที่ เป็นพลังงานของคนที่พร้อมทุกอย่าง มีพลังงานความพร้อมทุกอย่างเลย เป็นคนที่เหมือน เป้าหมายของคนหลาย ๆ คนอะที่แบบ คนคนนี้คือคนที่แบบเป็นแม่ของลูกเป็นพ่อของลูกพลังงานไพ่เป็นแบบนั้นน่ะแต่ว่ามันมีความผิดหวังมันมีความเสียใจกับเส้นทางของความรักครั้งนี้นะคะพลังงานเกิดขึ้นว่ามันเป็นพลังงานของการที่ผิดหวังในความรักไม่สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ได้ นั่นคือพลังงานของคนที่เกี่ยวข้องเป็นของคนธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะพลังงานนี้มาดูพลังงานของคุณเนาะว่าในตอนนี้นะคะการเดินจากลากันกับความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นนะคะไม่ว่าพลังงานของคุณเนี่ยคือแบบคุณดีพร้อมอ่ะ คุณดีพร้อมแต่ก็ยังเจอปัญหา ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับบุคคลที่3นะคะหรืออาจจะมือที่3ด้วยก็เป็นได้เช่นเดียวกัน แต่อิทธิพลเนี่ยอาจจะเป็น family issue มากกว่าก็คือบุคคลที่3ที่ทำให้การพัฒนาความสัมพันธ์เป็นไปได้ยาก มันมีพลังงานของการขัดแย้งนะคะ แล้วก็การเดินจากลากันไปนั่นเองนะคะ ท้ายที่สุดความสัมพันธ์ของคุณพัฒนาไม่ได้และมันมีอุปสรรคขวากหนาม ทีนี้นะคะ ตอนนี้เรามาดูพลังงานของคุณในตอนนี้ก่อน ขอพลังงานของคุณในตอนนี้นะคะ เรื่องราวที่เกี่ยวข้องในตอนนี้เรื่องราวของความรักเนี่ยมีปัญหาขอพลังงาน ของคุณ5ใบสิคะตอนนี้นะคะอุปสรรคเยอะด้วยนะคะไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่9ไม้เท้านะคะไพ่9ไม้เท้าเนี่ยคือ ปัญหาเยอะอะเรื่องเยอะเรื่องของคนที่เกี่ยวข้องเยอะอย่างที่พี่เมย์บอกเมื่อสักครู่มันอาจจะเป็นเรื่องราวที่แบบว่ามันไม่ใช่มือที่3ก็เป็นไปได้มันอาจจะเป็นบุคคลที่3ที่เกี่ยวข้องแวดล้อม Family Issue คือคนเกี่ยวข้องแวดล้อมเพื่อนพ่อแม่ญาติพี่น้องทั้งหลายที่มันเข้ามา ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณน่ะยุ่งยากพัฒนาไม่ได้จนคุณถอดใจนะคะว่าถ้าจะต้องเกี่ยวข้องกันมากมายขนาดนี้ถ้าไม่มีอิสระในเส้นทางของความรักแล้วไม่สามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ได้ดีคุณก็ขอถอยห่างออกมาแล้ว มันก็ยังมีเรื่องราวที่แบบว่า ตามคุณมาคือมันไม่จบนะคะแม้กระทั่งเรื่องราวที่แบบว่าคุณเดินหันหลังมาแล้วแต่อุปสรรคขวากหนามหรือสถานการณ์นั้นน่ะมันยังตามหลอกหลอนน่ะ ตามหลอกหลอนคุณนะคะไม่ว่าจะไปที่ไหนก็เจอแต่เรื่องราวแบบเนี้ยตามหลอกตามหลอนนะคะเป็นเรื่องราวที่แบบเขาเรียกว่าเราตัดจบไปแล้วแต่เรื่องราวยังตามหลอกหลอนอยู่นั่นเองไพ่เก้าไม้เท้าแล้วมันทำให้คุณนะคะตอนนี้พลังงานมีความกังวลเนาะแล้วก็เจอกับเรื่องราวเยอะแยะมากมายพลังงานของราชินีถือถ้วยไม่ใช่ราชินีถือดาบนะคะ ราชินีถือดาบเนี่ยคือเหมือนเป็นคนที่บอกว่าขอมองหาหนทางออกหรือว่า คือทางออกจากเรื่องราวนี้มันจะต้องทำยังไงหันหลังออกมาแล้วมันก็ยังมีอุปสรรคขวากหนามหรือ มันมีเรื่องราวที่ตามหลอกหลอนไม่หยุดแล้วตอนนี้จะต้องทำยังไงนะคะราชินีถือดาบคนนี้ อยากจะ ตัดขาดจริงๆแล้วอยากจะตัดขาดแต่ใจมันยังแบบมันยังไปเกี่ยวพันมันยังผูกพันและมันยังเจออยู่ตลอดเวลาเก้าไม้เท้าเนี่ยคือเหมือนตามเกี่ยวพันเกี่ยวโยง แต่ราชินีถือดาบเนี่ยคือแบบส่องหาทางออกอะหนียังไงจะเอาตัวเองออกมายังไงนะคะตัดสินใจอย่างจริงจังแล้วว่า ขอตัดขาดได้ไหมพลังงานนะคะเรามาดูกันต่อซิพลังงานของคุณจะต้องทำยังไงนะคะทำยังไงต่อนะคะ มันตัดขาดกันไม่ได้มันทั้งมีความผูกพันมีความรักมั่นแล้วคุณทั้งคู่เป็นคู่รักที่มีความผูกพันเป็นคู่รักที่แบบ รักกันมากนะคะรักกันมากรักกันหมดใจแล้วเป็นความรักที่ทั้งคู่มีความรักมีความห่วงใย ให้กัน คิดแต่เรื่องราวดีๆมีแต่สิ่งดีๆให้กันแต่ว่าคนรอบข้างไม่ยินดีปรีดาด้วยมันเป็นอุปสรรคเยอะแยะมากมายแล้วคนรอบข้างก็ยังตามมาเป็นแบบอิชชูที่เป็นแบบสถานการณ์ที่ทำให้คุณกังวลไม่หยุดนะคะมาดูกันต่อไปที่4พลังงานของคุณนะไพ่ขึ้นมานะคะเป็นราชินีถือ อ่ะราชินีถือดาบ เดี๋ยวนะ แล้วไพ่ใบนี้นะคะ เจ้าหญิงถือดาบเนาะ เจ้าหญิงถือดาบ ส่องหามองหาทางออก ราชินีถือดาบเนี่ย ตัดใจฟันธง เด็ดเดี่ยว เด็ดขาด ตัดสินใจแล้วอย่างแน่นอน มาดูว่าเธอตัดสินใจอย่างไรนะคะ จะต้องตัดสินใจอย่างไร คือแบบสู้ก็สู้อ่ะ ไม่เป็นไร ทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ มีเรื่องราวทะเลาะเบาะแว้งกัน แล้วคุณเป็นคนที่เด็ดขาดด้วย คือ ทะเลาะกันมากมาย มันเกิดกรณีเยอะแยะมากมายแบบนี้ คุณเดินถอยหลังเลยนะคะ ไม่เอาด้วย ไม่อยากทะเลาะด้วยนะคะ พลังงานของคนเกี่ยวข้องมากมายที่มาเข้ามาแวดล้อมเนี่ย มาทะเลาะเบาะแว้งกันกับเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไม่ได้ มันเกิดเรื่องราวของใครหลาย ๆ คน เข้ามาเกี่ยวพันเกี่ยวโยง ความคิดเห็นที่แตกต่างกันไม่เห็นด้วยในความรักครั้งนี้ มันทำให้คุณเบื่อหน่าย แล้วคุณอยากจะออกมาตรงนั้น จากตรงนั้นแล้วคุณก็ตัดใจเดินออกมาจริง ๆ นะคะ พลังงานของราชินีถือดาบเนี่ยเป็นคนที่แบบว่า ตัดใจออกมาคือตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวเลยนะคะ ไม่ขอเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับการทะเลาะเบาะแว้งในครั้งเนี้ย ขอมาตั้งหลักนะคะ ขอมาตั้งหลัก ขอเวลาตั้งตัว ประมาณนั้นนะคะ เพลงของมาช่า <laughs> ขอเวลาตั้งตัว อยากจะขอเวลาตั้งใจเนี่ยไปแล้วพี่เมย์ คือเหมือนเนี่ยออกมาจริงๆนะ ถามว่านะคะที่เดินจากมาไม่ใช่ว่าไม่รักนะคะ เดินจากกันมาเนี่ยไพ่สี่ดาบเนี่ยเดินมาจากกันมาเนี่ยเดินจากหันหลังจากมาเนี่ยยังดูไพ่ใบนี้นะคะ ยังหันหลังมองอยู่ นะคะห่วงหาอาทรความรักยังมีให้รักอะยังรักอยู่ แต่ว่าจำใจต้องเดินจากเธอมาทั้งที่ห่วงใย ทั้งที่แบบว่า เขาเรียกว่าหัวใจมันยังรักแต่จำใจจะต้องจากเธออะมันเหมือนอุปสรรคมากมายที่แบบ The Empress คือคนที่เพียบพร้อม คุณอาจจะแตกต่างกันนะคะ มีความแตกต่างกันแล้วแบบพลังงานของคนรอบข้างไม่เห็นด้วย มันก็เลยเป็นอุปสรรคอะนะคะ มาดูกันต่อ ว่าจะต้องทำยังไงล่ะ มาดูนะไพ่บอกไหมว่าจะต้องปรับพลังงานแบบไหนนะคะ พลังงานไพ่ขึ้นมาหนึ่งถ้วยนะคะเขาเรียกว่ายิ่งห่างไกลความรักยิ่งมั่นคง ยิ่งห่างไกลมันยิ่งผูกพันรักมั่นนะคะไพ่หนึ่งถ้วย ความรักคือแสงสว่างนะสำหรับคุณนะคะ ความรักครั้งนี้มันเปรียบเสมือนแสงสว่าง แต่มันทุกข์ทรมานใจกับ คนแวดล้อมที่เข้ามาทะเลาะเบาะแว้งแล้วพัฒนาความสัมพันธ์ไม่ได้นะคะ มันมีพลังงานของการที่แบบความขัดแย้งเกิดขึ้น แต่ความรักของคุณน่ะ ยิ่งห่างกันไกลยิ่งตัดสินใจเดินจากกันมา ความรักมันยิ่งแบบว่าเขาเรียกอะไรดึงดูดอะ พลังของความรักอะมันยิ่งทำให้มั่นใจว่ารักมากเหลือเกิน ไพ่หนึ่งถ้วยนะคะไพ่หนึ่งถ้วยเนี่ยรักมาก รักคือแสงสว่าง นะคะ มาดูกันต่อนะคะ ทีนี้จะต้องทำอย่างไรนะคะ ยิ่งจากไกลยิ่งรักอะ แล้วไพ่ขึ้นมานะ เป็นกษัตริย์ถือดาบเนาะ กษัตริย์ถือดาบ ราชินีถือดาบ เขาเป็นอะไรคะนักเรียน เขาเป็นคู่รักคู่แท้ ทีนี้นี่คืออุปสรรคของรักแท้แหละนะคะเขาเรียกว่าอะไร separation เกิดขึ้นในเส้นทางของคุณพลังงานของคุณ คุณเป็นคู่แท้คุณจะต้องเจอมันเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ บททดสอบของรักแท้มันจะต้องมีแบบ separation เป็นเรื่องธรรมดา เพราะฉะนั้นพลังงานของคุณนะ ให้พี่เมย์แนะนำนะคะ ปัจจัยภายนอกแวดล้อมเนี่ยที่เกิดขึ้นอ่ะ คุณไม่ต้องไปสนไม่ไปแคร์แต่ตอนนี้คุณถอยหลังออกมาแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ เอาพลังงานที่มารักตัวเองก่อน รักตัวเองให้ได้นะคะ มันอาจจะเป็นฝั่งเขาที่เขามีปัญหาหรือคนในครอบครัวของเขามีปัญหาแต่เราถอยห่างออกมา เพราะฉะนั้นกลับมารักตัวเอง ดูแลตัวเองใส่ใจตัวเองนะคะ รักแท้ยังไงเขาก็จะตามติดคุณอะ ยังไงเขาก็ไม่ปล่อยคุณไปไหนหรอก รักแท้ยังไงก็คือรักแท้ รักแท้ยังไงก็ได้อยู่เคียงข้างกัน ท้ายที่สุดนะคะไพ่ขึ้นมาของคุณดูนะไพ่ The Lover แล้วเป็นคู่ที่จะต้องได้แต่งงานแน่ๆ เพราะว่าในสำรับเนี้ย คือเป็นคู่รักที่แบบว่าเทวดานางฟ้าอวยพรอาดูนะคะ ภาพแบบคู่รักอะสวยงามมากๆ เป็นพลังงานของแบบ แฮปปี้รักกันแล้วแบบ คือมันมีแสงสว่าง มันเป็นสุขใจ แต่ว่าอุปสรรคมาจากคนรอบข้างไม่ใช่มาจากคุณทั้งคู่ คุณทั้งคู่เป็นคนที่แบบว่าเป็นคู่แท้นะคะ ไพ่ราชาถือดาบกับราชินีถือดาบเขาเป็นคู่กัน ไพ่ The Lover ขึ้นมา แล้วก็ไพ่หนึ่งถ้วยขึ้นมา มันมีความรักล้นใจ แต่อุปสรรคมากมาย เพราะฉะนั้นนะคะทิ้งเวลาเขาเรียกว่าอะไร ยอมจำนน ยอมจำนน หมายถึงอะไร ไม่ต้องไปทำอะไรเลย เอาพลังงานดีๆไว้กับตัวเอง ปล่อยให้เรื่องราวอ่ะมันผ่านไปแล้วให้ระยะเวลามันเยียวยาของมันเองนะคะพลังงานของคุณถ้าคุณนะคะเป็นคนที่แบบว่าดูแลตัวเอง มั่นใจในตัวเองรักตัวเองพัฒนาตัวเอง คนที่คุณรักอ่ะเขาจะวิ่งกลับมาหาคุณเอง แล้วเขาก็จะแก้ไขปัญหา ถ้าปัญหาไม่ได้เกิดขึ้นที่ฝั่งคุณนะ ถ้าปัญหาเกิดขึ้นที่ฝั่งเขาอ่ะเขาจะแก้ไขปัญหาทุกอย่าง แต่ถ้าปัญหาเกิดขึ้นที่ฝั่งคุณ คุณอย่ามัวแต่ไปคิดไปกังวลถึงเรื่องราวของปัญหาที่มันเกิดขึ้นจากครอบครัวพ่อแม่ญาติพี่น้องของคุณนะคะมองไว้นะคะเขาเรียกว่าภาวนาจิตคิดแต่สิ่งที่คุณอยากได้ คุณอยากได้คืออะไรคะสิ่งที่คุณอยากได้ถ้าครอบครัวพ่อแม่พี่น้องญาติญาติของคุณมีปัญหา คุณมองไปเลยภาวนาจิตนะคะจินตนาการเลยสิ่งที่คุณอยากได้คือ ทุกคนเห็นดีเห็นงามด้วยกับความรักครั้งเนี้ย มองภาพในจินตนาการเลยว่าทุกคนนะเปลี่ยนแปลงไปนะคะทุกคนแบบยินดีกับความรักของคุณและสนับสนุนความรักของคุณ ให้คุณคิดแบบนั้นนะคะภาวนาจิตเปลี่ยนพลังงานตัวเองคิดดีนะคะแล้วก็ไม่ต้องไปโทษเขานะคนเหล่านั้นนะคะอย่าไปโทษการโทษหรือการคิดลบเป็นพลังงานลบเพียงแต่มองในด้านดีว่าเขารักและเขาเป็นห่วงคุณ คุณเข้าอกเข้าใจเขาและไม่ตัดสินนะคะให้เวลาเขาให้ได้เรียนรู้ว่าความรักที่แท้จริงของคุณท้ายที่สุดแล้วนะคะคุณจะพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าคุณทั้งคู่รักกันมากแค่ไหนนั่นเองนะคะมาดูกันต่อนะคะว่าพลังงานของคุณไพ่บอกว่า ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Judgment นะคะ ความยุติธรรมแสงสว่างจะเกิดขึ้นในเส้นทางของคุณแน่นอน เพราะฉะนั้นให้อยู่ในพลังงานในทิศทางบวก คิดแต่เรื่องราวดีๆ คิดแต่ความสมหวังความสำเร็จสิ่งที่คุณปรารถนานะคะ ไม่ว่าอุปสรรคตอนนี้จะเยอะแยะมากมายแค่ไหน อย่าไปใส่ใจ ปล่อยวางละทิ้งอุปสรรคไป แล้วคิดแต่เรื่องราวที่คุณอยากได้ พลังงานนั้นจะดึงดูดนะคะ ความสมหวังมาให้คุณ เพราะว่าอะไรไพ่บอกว่า ไพ่ Judgment ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณน่ะ ความยุติธรรมเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ มาดูพลังงานไพ่ใบต่อไป การเริ่มต้นใหม่ ชีวิตใหม่ การเริ่มต้นใหม่ รักครั้งใหม่จะกลับมาหาคุณแน่นอนนะคะ จะได้เดินทางด้วยกัน ได้ทำโปรเจกต์ใหม่ๆด้วยกัน หรืออาจจะแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ตกลงกันใหม่ว่าเราจะ แบบมีทิศทางใหม่ ความสัมพันธ์ของเราจะกลับมาเป็นรักครั้งใหม่ให้กันอีกครั้งหนึ่ง เพื่อพิสูจน์ความรักของเรา เป็นไปได้ หรือคุณจะได้เดินทางไปที่ไหนด้วยกันไปพักผ่อนนะคะ ไปแบบในสถานที่ใหม่ๆ ได้ท่องเที่ยวในสถานที่ใหม่ๆ หรือการเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกันทั้งคู่นะคะ เกิดขึ้นแน่นอนสำหรับคู่ของคุณมาดูต่อนะคะ พลังงาน โอ้ เห็นไหมคะ ไพ่ขึ้นมา ไพ่สำรับเนี้ย 4 ไม้เท้านะคะ เป็นแบบครอบครัวอันอบอุ่น มีคุณพ่อ มีคุณลูก แล้วก็มีบ้านนะคะ ได้สร้างครอบครัว ได้แต่งงานกันแน่นอน พลังงานของคุณตอนนี้อุปสรรคขวากหนาม ตอนนี้เพียงมาเพื่อเป็นประสบการณ์ให้คุณได้เรียนรู้แล้วก็เติบโตแค่นั้นนะคะ คุณอย่ามองว่าอุปสรรคขวากหนามมันคือสิ่งที่ทำให้คุณลำบากใจทุกข์ใจไม่ค่ะ ตอนนี้นะอยู่กับพี่เมย์นะคะ เขาเรียกว่าเข้ามาบ้านหลังเนี้ย จงมองอุปสรรคขวากหนามนะให้เป็นประสบการณ์เพื่อเราจะได้ดียิ่งกว่า โตยิ่งกว่า เข้มแข็งยิ่งกว่า แข็งแกร่งยิ่งกว่า ดีให้ได้มากกว่านี้นะคะ นั่นคืออุปสรรคขวากหนามมาทำให้คุณแข็งแกร่ง มาทำให้คุณเก่งขึ้น เข้มแข็งยิ่งขึ้น เป็นคนดียิ่งขึ้น คิดดีมากขึ้น เข้มแข็งในการที่จะรักษาแสงสว่างตัวเอง ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไร จงเข้มแข็งในใจตัวเองว่าสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สถานการณ์ที่เข้ามาเป็นเพียงบทเรียนให้คุณได้รับรู้ว่าคุณจะต้องก้าวผ่านบทเรียนนี้เพื่อไปในบทเรียนใหม่ที่ดีกว่าสดใสกว่า เป็นแบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าไปดึงสถานการณ์ ความเศร้าโศก ความกังวล ความเสียใจ อย่าไปเก็บกอดไว้กับตัวเอง เวลาสถานการณ์เกิดขึ้น อย่ากอดเก็บพลังงานลบเหล่านั้นไว้ เพราะถ้าคุณกอดเก็บพลังงานลบเหล่านั้นไว้ พลังงานคุณเป็นอะไร เป็นลบ ทีนี้พลังงานเป็นลบดึงดูดเรื่องอะไรคะลูก ดึงดูดเรื่องราวลบๆเกิดขึ้นกับคุณ ฉะนั้นสถานการณ์เข้ามายิ้มรับไว้เลย มันกำลังมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับฉันแน่นอน ฉันจะต้องก้าวข้ามผ่านมันไป แล้วฉันจะได้รับรางวัลชีวิตที่แบบชนะเลิศ นะคะ คิดแบบนี้ชนะเลิศได้รับสิ่งดีๆ ก้าวข้ามผ่านมันได้เข้มแข็ง อยู่กับปัจจุบันขณะของตัวเอง อยู่ในทิศทางที่เป็นบวกไม่ว่าสถานการณ์ใดๆ ยิ้มรับแล้วมีทิศทางดีๆนะคะ สลัดพลังงานความคิดลบๆออกไป อย่าปล่อยให้พลังงานลบมาดับแสงเทียนแสงสว่างในตัวเอง รักษาแสงสว่าง รักษาพลังงานดีไว้ เพราะพลังงานดีดึงดูดเรื่องราวดีๆ พลังงานลบดึงดูดเรื่องราวที่เป็นอุปสรรคขวากหนามและเรื่องราวเชิงลบ ฉะนั้นเราเลือกที่จะรักษาพลังงานดีไว้ และแน่นอนเลยในตอนนี้นะคะไพ่มาบอกว่าคุณสมหวังแน่นอน เพราะคุณเป็นคู่รักคู่แท้ที่จะได้สร้างครอบครัวนะคะ จะได้มีชีวิตใหม่ ความยุติธรรมมันจะเกิดขึ้นในเส้นทางของคุณแน่นอน เพราะฉะนั้นเชื่อมั่นเชื่อใจในรักแท้ของคุณ และอย่าไปกังวลใดๆ อย่างที่พี่เมย์บอกเมื่อสักครู่นะคะ มาดูพลังงานอีก 5 ใบสุดท้ายนะคะ พลังงานของคุณ เรื่องราวของคุณ โอ้ ทุกคนดูสิ เหมือนปาฏิหาริย์ไหม ถ้าใครได้ดูคลิปนี้นะ เก็บคลิปนี้ไว้เลย แล้วเข้ามาดูบ่อยๆ เอาเป็นพลังงานของคุณนะคะ พลังงานของไพ่2ถ้วย เนื้อคู่ คู่รัก คู่แท้ คู่ผูกพัน ไพ่ขึ้นมา4ถ้วยก็ขึ้น นะคะ The Lover ก็ขึ้น Judgment ก็ขึ้น การเริ่มต้นใหม่ขึ้น ความรักเป็นแสงสว่าง และไพ่2ถ้วย ไพ่คู่แท้ขึ้นมาสำทับอีก แล้วไพ่คู่แท้สำรับเนี้ยน่ารักมากทุกคน ไพ่คู่แท้เนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าโรแมนติกมาก แล้วสีสันสดใสสำหรับไพ่ Wheel of Year นะคะ Wheel of the Year เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ของคุณไม่ต้องกังวลกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้ นึกถึงภาพฝันในอนาคตไว้เลยว่าคุณกับเขานะคะจะได้สร้างครอบครัวด้วยกันแล้วได้อยู่ด้วยกันอย่างแน่นอนนะคะ เรามาดูไพ่อีก4ใบเนาะ ไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็นอะไร เป็นกษัตริย์ถือถ้วย กษัตริย์ถือถ้วยมาบอกว่าความรักของคุณนะราบรื่นอย่างแน่นอน ประสบความสำเร็จราบรื่นอย่างแน่นอนนะคะ และ ความมั่งคั่งก็มา กษัตริย์ถือเหรียญก็มานะคะ กษัตริย์ถือเหรียญคือความรักหนักแน่นมั่นคงไม่เปลี่ยนแปลงไม่เปลี่ยนใจเป็นความรักที่ฝังใจเป็นความรักที่เชื่อมั่นเชื่อใจได้นั่นเองนะคะ มาดูพลังงานใบต่อมา 8 ไม้เท้า เร็วๆนี้มันจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์ ถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์ใดก็แล้วแต่ในตอนนี้มันจะเปลี่ยนแปลงไป มันจะพัฒนาไป มันจะมีการเคลื่อนไหว มันจะมีการได้พูดได้คุยกันได้กลับมาตกลง หรืออาจจะพูดคุยกันเรื่องราวของการสร้างครอบครัวการแต่งงานนะคะ มาดูไพ่ใบสุดท้าย ไพ่ใบสุดท้ายบอกว่า โอ้ ทุกคนคลิปนี้ขอบอก recommend ว่า เก็บเซฟไว้ดูภายหลังได้ด้วยนะคะ เพราะว่าอะไร เดี๋ยวคุณจะหาคลิปไม่เจอ ถ้าคุณเจอคลิปนี้แล้วนะนะคะ เก็บโหลดไว้เลย ไว้ดูภายหลัง เพราะว่าคลิปนี้เป็นคู่รักคู่แท้ที่สมหวัง ครอบครัวสมบูรณ์พูนสุขนะคะ อุดมสมบูรณ์พูนสุข ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่9ถ้วย ท้ายที่สุดความรักของคุณสมหวังราบรื่นได้สร้างครอบครัวกันนะคะ เป็นคู่รักคู่แท้ พลังงานของคุณ ในเรื่องราวที่โดดเด่นเนี่ย มีแต่เรื่องความรักทั้งนั้นเลยนะคะ ไพ่ที่ขึ้นมาทั้งหมดเนี่ย เกี่ยวพันเกี่ยวโยงเรื่องราวความรักที่จะพัฒนาไป ถ้าตอนนี้นะคะ พลังงานของคุณอยู่ในช่วง separation มันจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว และสมหวังแน่นอนนะคะ ไพ่ขึ้นมาไพ่สมหวังเยอะมาก ไพ่ความรักความสมหวังเยอะมากๆจริงๆ ทีนี้เรามาดูไพ่ Romance Angel 5 ใบนะคะว่า Romance Angel จะเพิ่มเติมอธิบายว่าอย่างไรสำหรับคู่รักคู่นี้นะคะ น่ารักมากๆ ไพ่ใบแรกขึ้นมาว่าอะไรคะ Love yourself first นะคะ ในจังหวะเวลาที่เป็นช่วง separation ให้รักตัวเองให้มากๆ คิดในทิศทางบวกนะคะ พัฒนาตัวเองและความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ไม่ต้องกังวล สมหวังแน่นอน Let your friend help you นะคะ ถ้า จังหวะเวลาที่แบบว่าพูดคุยกันแล้วไม่เข้าใจหรืออะไรอย่างนี้นะคะ คุณอาจจะใช้ตัวกลาง แม่สื่อ พ่อสื่อ เพื่อนสนิทที่คุณไว้ใจได้นะคะ ที่แบบว่ามาช่วย มันจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณการพูดคุยกันเนี่ยราบรื่นมากยิ่งขึ้น แต่ที่จริงแล้วใช้ความเป็นผู้ใหญ่ ใช้เหตุผลในการพูดคุยกัน เพราะคุณคือคู่รักคู่แท้ที่แน่นอนที่สุดท้ายสุดแล้วสมหวังในความรักได้สร้างครอบครัวกันนั่นเองนะคะ พลังงานไพ่ใบที่3นะคะ Unrequited Love ในพลังงานตอนนี้เขาเรียกว่าพลังงานความรักของคุณน่ะยังไม่เท่ากันนะคะ ความคิดของคุณน่ะยังไม่เท่ากัน เขาเรียกว่าอีกคนนึงอ่ะยังมองปัญหา อุปสรรคขวากหนามเป็นอุปสรรคขวากหนามเป็นปัญหา ไม่ได้มองไปที่ความรักที่เรามีให้กันอย่างแน่นแฟ้น แต่มองไปว่าปัญหามันเยอะขอไปก่อนไม่เอาด้วยนะคะ พลังงานมันก็เลยกลายเป็นว่า separation แต่ถ้าคุณบอกว่าปัญหามันก็คือปัญหา แต่ความรักของเรามั่นคง เรายังยืนยันความรักของเราทั้งคู่ เชื่อมั่นคุณจะผ่านพ้นมันไปได้ แต่ถ้าตอนนี้อยู่ในช่วง separation ไม่เป็นไรนะคะ รักษาพลังงานในทิศทางบวกไว้ และเวลาผ่านไปเรื่องราวมันจะจบลงและคุณสมหวังในความรักอย่างแน่นอน มาดูพลังงานไพ่ใบที่4 Honeymoon นะคะ คุณจะได้มีเวลาที่จะใช้เวลาอยู่ด้วยกันนะคะทำความเข้าใจกันแล้วก็พูดคุยกันเรื่องราวเกี่ยวกับการพัฒนาความสัมพันธ์หรือการสร้างครอบครัวของคุณนั่นเอง และไพ่ใบสุดท้ายมาบอกว่า getting to know each other นะคะ ให้ทำความรู้จักซึ่งกันและกัน เพื่อจะได้เข้าอกเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ดูทิศทางความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ว่าคุณจะปรึกษาหารือกันแล้วทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ พัฒนาไปในทิศทางไหนและแน่นอนที่สุดว่าความสัมพันธ์ของคุณประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนั่นเอง นี่คือพลังงานของคุณนะคะ ในวันนี้สำหรับคลิปนี้พลังงานนะคะ เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักความสมหวัง แต่ถ้าช่วงนี้ separation รักตัวเองให้มากๆ แล้วก็ดึงพลังงานบวก รักษาพลังงานบวกไว้กับตัวเองนะคะ เพื่อเป็นพลังงานที่ดึงดูดเรื่องราวดีๆ และให้พลังงานลบจบไปโดยเร็ว เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ขอให้เก็บคลิปนี้ไว้ เพราะว่าพลังงานน่ารักมากๆนะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ของความรักที่เป็นรักแท้และสมหวังในท้ายที่สุดคุณจะได้อยู่กันอย่าง อบอุ่นและเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์นั่นเองนะคะ พลังงานนี้นะคะ เป็นของคุณคนที่ดูคลิปนี้นั่นเองนะคะ ขอบคุณกับการติดตามรับชม ขอบคุณกับการกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พี่เมย์นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่เมย์ต้องไปแล้วนะคะ สวัสดีมีความสุขค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ